สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ ก็คือนี่ครับผ้าปิดจมูกทุกวันที่เราต้องใช้นะครับ แล้วคราวนี้ไอ้รุ่นเนี้ยรุ่นกันซึมกันซับเนี่ยมันจะหาซื้อยากนะครับ ตามร้านขายยาหรือตามห้างร้านอะไรจะไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแบบเป็นผ้าเราเย็บเองนะครับ ซึ่งพวกนั้นมันก็กันฝุ่นอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่อย่างเงี้ยมันจะกันได้ดีกว่า แต่ว่า เราใช้แล้วใช้ครั้งหนึ่งแล้วมันยังเสียดายอยู่ยังใหม่อยู่เลยอะทำไงอะ เดี๋ยวผมจะเอาลองเอาไปซักดูนะครับซักแล้วตากเอามาใช้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ว่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมครับ นี่เลยครับ เราก็เอาน้ำใส่ถังเรียบร้อยนะครับ ผ้าปิดจมูกที่เราใช้เนี่ยแล้วก็แช่ลงไปก่อน ครับผมจะใช้สบู่เหลวนะครับ สบู่เหลว อันนี้เป็นเดตตอนะครับ ใช้สบู่เหลวใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็อย่าขยำแรงนะครับ ซักเบาๆ ครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่านะครับ ล้างแค่สองน้ำก็สะอาดแล้วครับ วันนี้เราก็จะเอาไปตากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปตากกันนะครับ อันนี้เราตากเรียบร้อยนะครับนี่แห้งแล้วครับ แห้งสะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ไม่มีรอยชำรุดอะไรนะครับ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อันที่เราตากแล้วนะครับ ปล่อยอันที่เราซักเราก็จะตากเหมือนเดิมนะครับ ผึ่งลมไว้อย่างเงี้ยครับไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้ง มันแห้งไว โอเคแล้วก็มีหน้ากาก ไว้ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อใหม่นะครับ นี่ครับขอบคุณครับผม ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องหัวเหม่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ